กับเพื่อนๆที่ใช้ iOS iPad นะครับ เวลาเราใช้งานตัว Mi Home xiaomi นะครับ เวลาเราใช้งานอย่างเช่นตัวกล้องวงจรปิดทั้งในอาคารหรือว่านอกอาคารก็แล้วแต่นะครับ เมื่อเราเข้ามาอยู่ในส่วนของ หน้าแอปของ xiaomi เราไปที่อุปกรณ์แล้วก็ไปหน้าตั้งค่านะครับ หรือว่าจุดสามจุด ด้านบน ที่เราเคยแนะนำก่อนหน้านี้นะครับ นะครับ ก็คือจุดสามจุดตัวนี้นะครับ แต่เข้ามานะครับให้เพื่อนดูในส่วน Xiaomi Home Secure นะครับ ตัวนี้เราไม่จำเป็นต้องใช้ตัว เอ เอส ดี card หรือว่าหน่วยความจำที่เราใส่เข้ามาในตัวกล้องนะครับ ใช้ในระบบของคลาวด์ของ xiaomi ได้เลยนะครับ ตัวนี้เราทำจากใน iPhone นะครับ ซึ่งก็ มีให้เลือกใช้งานนะครับ แต่เข้าไป ก็จะเจอส่วนของรายละเอียดนะครับ บันทึกวิดีโอนะครับ ไม่จำกัดพื้นที่จัดเก็บข้อมูลแบบคลาวด์นะครับ ไม่สูญหายไม่ว่าตัวกล้องเราจะหายไปนะครับ แต่ว่าตัวข้อมูลก็ยังอยู่นะครับ มีความปลอดภัย บันทึกเหตุการณ์ต่อเนื่องนะครับ ราคานะครับ แปดสิบเก้าบาทต่อเดือนนะครับ บันทึก วนลูปทุกๆเจ็ดวันนะครับ แล้วก็บันทึกเก็บข้อมูลไว้เจ็ดวันนะครับ หรือว่าหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทต่อเดือนนะครับ บันทึกเหตุการณ์ไว้สามสิบวัน ต่ออายุ แปดสิบเก้าบาทต่อเดือน นะครับ เดือนแรกหนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ตัวต่ออายุแปดสิบเก้าบาทต่อเดือนก็ถือว่าตอบโจทย์การใช้งานนะครับ เราสามารถกดสมัครบริการตัวนี้ได้นะครับ นะครับ เราก็จะเข้าถึงข้อมูลแล้วก็ ให้เราซื้อผ่านตัว App Store ของ Apple ได้เลย มีความปลอดภัยนะครับ ไม่ต้องจ่ายนอกนะครับ นะครับ ก็ถือว่าตอบโจทย์มากๆ จากนั้นกดสมัครรับตามปกติเหมือนเราสมัครแอปทั่วไปนะครับ ที่มีการบริการรายเดือนนะครับ เราสามารถเข้ายกเลิกได้ ก่อนหมดอายุหนึ่งวันนะครับ เราทดลองใช้สักหนึ่งเดือน ก็ได้เช่นเดียวกันถือว่าตอบโจทย์นะครับสำหรับคนใช้กล้อง xiaomi ที่ใช้ iOS iPadOS นะครับ ตอบโจทย์มากๆนะครับ แล้วก็ ป้องกันดีกว่าเราใส่ เอส ดี card บางครั้ง เอ เอส ดี card อาจจะเสียหรือว่ามีปัญหาในส่วนของการอ่าน การเขียนก็ได้นะครับ